どんどん
โน ล้างตู้ แหมมาตอนแรกๆสักซาให้ตกใจเล่นสุดท้ายก็ล้างตู้สะอาดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตากัน
さあ、どんどん行ってみましょう。
เรียบร้อย
なんだかいいのが来そうな予感。すごい、超レアじゃないですか。
โอเค ล้างตู้สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยโธ่
キャンペーン開催中です。出ました。物資特盛りです。
โอ้ เท่
มันทับ speed 7 easy เหี้ย
ไอ้มันสามารถตั้ง
เรียบร้อย
ไม่เชิง speed 7 อะพี่มันเป็นใบเปิดที่แคบมากอะโดยเฉพาะยูนิคอร์นรอบเนี้ย
auto ให้ออกอากาศได้ด้วยเหรอวะตู้ม
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ แม้จะผ่านฉลองครบรอบ 4 ปีไปแล้ว แต่ทีมงานก็ยังคงขยันออกหุ่นภาคยูนิคอร์นที่เป็นสีดาวมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากมี Delta Plus เป็นหุ่นสายแดงแล้ว Delta Gundam เป็นสายเหลือง มันเหลือตัวอะไรล่ะครับ แล้วก็อย่างที่คิดไว้ว่ามันต้องเป็นหุ่นสีดาวกับ Gundam Delta Kai story สั้นๆง่ายๆก็ Gundam Delta Kai ก็เป็นหุ่นที่ใช้ข้อมูลของ Delta Plus มาพัฒนาพร้อมกับติดตั้งอาวุธไซโคมิลซึ่งเป็นอาวุธทดสอบอย่างโปโตฟินฟันเนลก็เรียกได้ว่าเป็นหุ่นแปลงร่างยานตัวแรกๆที่มีอาวุธไซโคมิลติดตั้งไว้ด้วย โดยนอกจากโปโตฟินฟันเนลแล้วก็ยังมีอาวุธจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ High Mega Cannon ที่ติดอยู่ตรงโล่นะครับก็จะคล้ายๆกับ High Mega Cannon ของดับเบิลเซต้าสามารถเอามาใช้ทั้งยิงหรือว่าเอามางัดก็ได้ด้วยขนาดใหญ่ของมัน และความพิเศษของตัว Gundam Delta Kai นะได้ติดตั้งระบบปฏิบัติการพิเศษอย่าง Nitro System ระบบปฏิบัติการที่จะทำให้คนขับนั้นเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงแล้วก็ควบคุมอาวุธประเภทไซโคมิลได้ดีขึ้น นอกจากความพลิ้วนะครับแต่ระบบ Nitro System ก็เป็นระบบที่มีข้อเสียเช่นเดียวกัน แต่นี่ก็คือ Gundam Delta Kai ที่เป็นหุ่นล่าสุดของสายการผลิตเดลต้าทั้งหมดที่มีสำหรับ Gundam Delta Kai ในเกมนี้ก็เป็นหุ่นสีดาว มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost 650 เป็นหุ่นสายฟ้า เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรกก็เป็น beam ที่ มีทั้งหมด4นัดยิงนัดเดียว stun อย่างต่อมา beam saber ฟันได้2ที ถ้าตบด้านหลังก็จะเป็นท่าตบแบบเดียวกับ G01 นะครับ อย่างต่อมา Vulcan Gun มีทั้งหมด50 นัด ก็เป็น Vulcan ธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษ อย่างต่อมา beam cannon ตรงโล่ มีวิธีการสองงาน2แบบนั่นก็คือกด ยิงปกติก็จะยิงทั้งหมด4นัด ซึ่งสามารถชาร์จได้ เมื่อชาร์จไปแล้วก็จะเป็นลูก beam ขนาดใหญ่ อย่างต่อมา High Mega Cannon ที่ติดอยู่ตรงโล่เช่นเดียวกันแต่ว่าซึ่งวิธีการทำมันของมันก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธนี้มันต้องชาร์จยิง ซึ่งตัวเราก็จะอยู่กับที่ แล้วก็สามารถลากได้ แล้วก็อย่างต่อมาอาวุธที่จะเป็นของหุ่นตัวนี้อย่าง Proto Funnel กดส่งไปก็จะเป็นการยิงกระจายตามที่เห็นนี้นะครับ ยิงทั้งหมด3ชุด หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดเรื่องการบุกก็ตัวหุ่นตัวนี้สามารถ evade ได้1ทีและแน่นอนว่าสามารถ พุ่งบนอากาศได้ มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็เป็นท่าเตะธรรมดา โอเคต่อไปก็เดี๋ยวขอรีวิวร่างยานก่อนแล้วกันสำหรับร่างยานก็จะมีอาวุธใช้3แบบอย่างแรกก็เป็น beam rifle ก็ใช้กระบอกเดียวกับของร่าง mobile suit อย่างต่อมา beam cannon ร่างยานวิธีการทำงานก็จะคล้ายกันก็คือกดยิงธรรมดาก็จะเป็นยิง 5-6 นัดแล้วก็สามารถชาร์จได้ ยิงทีหนึ่ง stun แล้วก็อย่างสุดท้าย High Mega Cannon ร่างยานต้องชาร์จเท่านั้นถึงจะยิงออกไปได้ เวลายิงออกไปก็เสียงเอฟเฟกต์มันจะอลังการหน่อยแต่ว่ามันก็คือ beam ปกติที่ยิงแรงกว่าเดิมนะครับ เวลาชาร์จเสร็จ และแน่นอนว่าก็ต้องมี skill พิเศษอย่าง High Ram Attack ที่เวลากดพุ่ง หุ่นของเราจะไวขึ้นพร้อมกับเวลาชนก็จะทำ damage 3,000 แล้วก็ไม่ลืมที่จะ evade มาเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันว่าเมื่อตัวหุ่นนั้นติดระบบ nitro แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้กดท่าเคาน์เตอร์ไปพร้อมๆกันเลยซึ่ง skill nitro ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% มา เมื่อหุ่นของเราติด nitro แล้วตัวหุ่นก็จะเพิ่มความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นสามารถ evade ได้2ที ซึ่งร่างยานก็สามารถ evade ได้2ทีเช่นเดียวกัน และสิ่งที่เปลี่ยนไปก็มีอยู่ตามนี้ครับอย่างแรกอาวุธอะไรที่เป็นชาร์จก็จะชาร์จไวขึ้น 30% ร่างยานก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่2อันนี้เด็ดมากๆอาวุธประเภทไซโคบิลของตัวนี้อย่างโปรโตฟินเนลเวลาที่ปล่อยออกไป จะปล่อยไวขึ้น และที่สำคัญ มัน ยิงทั้งหมด5ชุด อย่างที่3ก็คือตัวหุ่นจะ cooldown อาวุธประเภท beam ได้ไวขึ้น และอย่างสุดท้าย ถ้าเคาน์เตอร์พิเศษเฉพาะตัวของตัวนี้ ถ้าเคาน์เตอร์พิเศษของตัวนี้เอา High Mega ยิงจากโล่เลย อาวุธแต่ละอย่างแล้วก็ความสามารถของมันก็สมแล้วนะครับที่เป็นหุ่น4ดาวไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งสิ้นทีนี้เรื่องวิธีการเล่นก็นอกจากการยิง stun เข้าไปฟันล้มหรือว่าการยิงสลับอาวุธไปเรื่อยๆแน่นอนว่าหัวใจหลักของการที่เล่นหุ่นที่มันแปลงร่างยานได้อย่างตระกูลเดลต้ามันก็คือการเล่นทั้งร่างหุ่นกับร่างยานให้คุ้มค่าซึ่งสลับร่างหุ่นก็ แนะนำว่าเอาปืนที่โล่เปิดก่อน แล้วก็ตามด้วยเอา beam ยัดจากนั้นก็ปล่อย funnel รับรองว่า damage มหาศาลครับเป็นการยิงเลี้ยงอาวุธที่ ต่อเนื่องที่สุดแล้วก็ รุนแรงแล้วครับ ดีตรงที่ว่าท่าฟันเนี่ยมันเป็นท่า ฟันตบยุงถ้าอยู่ใกล้ๆก็สามารถตบให้ล้นทันทีได้เลยและแน่นอนว่าร่างยาน มีอาวุธ stun ถึง3อย่างด้วยกัน แล้วก็ยังชนได้ต่อเนื่องอีกยิ่งถ้าเราติด nitro อีกก็วนกลับมายิงอีกรอบนึงก็ได้ แล้วก็ชนต่อเนื่อง ถือว่าเป็นหุ่นที่มีความครบเครื่องทั้งร่างหุ่นแล้วก็ร่างยานสำหรับหุ่นที่แปลงร่างยานได้ทั้งพิวแล้วก็มีอาวุธให้ใช้หลายอย่างนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัว Gundam Delta Kai นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Gundam Delta Kai ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 650 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ Thruster เลเวล2เพิ่มยิงเลเวล3 2 Model Frame เลเวล1กัน beam เลเวล5กันฟันเลเวล4แล้วก็เกราะเลเวล2กับ1จากที่เคยจัดไปในไลฟ์ก็มันจะคล้ายๆกันแต่ว่ารอบนี้ผมไปลดกันฟันลงนิดนึงเพราะว่าคิดว่าตัวหุ่นถ้าเล่นพิวๆเนี่ยก็ไม่น่าจะโดนฟันเยอะก็เลยไปเปลี่ยนไปเพิ่มเลือดกับเพิ่ม thruster ให้กับตัวหุ่นเอาไปพุ่งร่างยานนานๆได้นะครับที่เหลือก็คือเพิ่มค่าป้องกันกับยิงแล้วก็เกราะให้กับมันจะได้อยู่นานๆส่วนเรื่องอาวุธก็ทุกอย่างก็เป็นอาวุธ เฉพาะตัวของ Gundam Delta Kai ไม่ว่าเป็นทั้ง Long Mega Beam Beam Saber พร้อมกับโล่ Mega Cannon แล้วก็ Proto Fin Funnel มาทีนี้ skill ก็นอกจาก skill ของหุ่นฟ้าทั่วไปที่มีในตัวหุ่นตัวนี้แล้วก็มาพูดถึง skill เฉพาะตัวพิเศษของตัว Gundam Delta Kai กันอย่างแรก Nitro Ability Boost จะทำงานเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% จะทำการเพิ่มความคล่องตัวแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของอาวุธ Psycho Mill แล้วก็ลดระยะเวลาในการชาร์จอาวุธลง 30% อีกทั้งยังลดระยะเวลา cooldown อีก 30% ในขณะที่ทำงานอยู่ก็จะไม่โดน stack ใดๆทั้งสิ้นอารมณ์ก็คล้ายๆกับ Psycho Frame Resonance ของพวกนิวอะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้ช่วยในด้านการยิงกับอาวุธประเภท funnel แถมยังทำงานไวกว่าตรงที่แค่เลือด 50% ก็ทำงานแล้วนะครับ Psycho Mill Weapon Buffer ก็เมื่ออาวุธประเภท Psycho Mill ไม่ได้ใช้ก็จะลด damage จากการโดนอาวุธประเภท Psycho Mill 10% แล้วก็อย่างสุดท้าย High Performance Counter Program Level 2 จะสามารถปลดค่าเคาน์เตอร์พิเศษได้เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% เพื่อที่จะได้ทำงานควบคู่กับระบบ nitro นั่นเอง ทีนี้ก็มาดูร่างยานบ้างหลักๆก็จะมี Chaff Dampener ที่จะลดหรือว่ายกเลิกการโดน stack จากการโดนโจมตี ซึ่งจริงๆมันเป็น skill ของในรถถังแต่ว่าอันนี้อยู่ในร่างยานนะครับ และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ High Boost Ram Attack เมื่อทำการกดพุ่งจะเพิ่มความเร็วให้กับตัวหุ่นอีก 5 แล้วก็เพิ่มความแรงของการชนอีก 1,000 เป็น 3,000 นั่นเอง ก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็ออกมาครบกันแล้วนะครับสำหรับหุ่นในสายการผลิตเดลต้าทั้งหมด แต่สำหรับการออกแบบกันดั้ม Delta Kai นี่ถือว่าตามที่คิดไว้ทุกอย่างเลย แถมเก่งทั้งร่างหุ่นแล้วก็ร่างยานนะครับ ยิ่งติด nitro นี่ยิ่งทวีคูณความโหดเข้าไปอีกงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมื่อกันดั้ม Delta Kai นั้นไม่ได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูนะครับและที่แน่ๆเมื่อกี้รูดบัตรทอง
ของกูไม่ของกูเปิดแค่เกิร์ลอาร์แมสเตอร์ครั้งเดียวมั้งไอ้เหี้ย
กูเปิดเอากิจแมนรอบเดียว เปิดที200 บาทที่จะแดกข้าวได้หลายวัน
200แล้วมี300ตอนนี้ เอามาก่อน
มันก็ประมาณนั้นแหละ
300แถวๆนั้น
ต้องให้คนอย่างเฮียเปิด บ้านรวย
เว้ยเว้ย
ไอ้อะ กูจำได้กูเห็น รีบบัตรดาวเหนือแบบครบเซตด้วยเฮีย ตอนกูเห็นราคานั่นแหละกูที่วางเลย
เนี่ยตอนนี้มันน่าจะซื้อได้แล้วนะเว้ย
น่าจะได้อยู่มั้งไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบบิ๊กบุ๊กกูที่กูจำได้แม่ง 4-5 พัน
ไอ้คุ้มอยู่บิ๊กบุ๊กจำนวนเล่มก็น้อยลงได้
อะไรนะบิ๊ก
สภาพก็ดีกว่า บิ๊กบุ๊กที่อะไรไม่ใช่แต่ตำนานนี่อ่ะ
ดาวคนนอง
แต่จำได้เคยหาอยู่
ถึงข้างนองนะ
อย่านะอย่านะอย่าลงมา
ดาวคะนอง
เมื่อไหร่มันจะบินไอ้เหี้ยบ้าง
เนี่ยบินแล้ว
ไม่เมื่อไหร่มันจะบินวะ
เหี้ยอะไรเลย คุณแบงล่างยานให้แบงบินน้ำเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์เลย มึงชาร์จงี้เลยเหรอเพื่อน มึงชาร์จงี้เลยเหรอ ไม่เหลือเหี้ยอะไรในชีวิตแล้วเหรอ ชาร์จบีม
เนี่ยก็ดูทีมันเล่นดีว่าอีกฝั่ง เนี่ยอยู่กันทีละคนเนี่ยเก็บทีละคน
ชนในโตดิคอร์ดไอ้สัตว์
โอ้ยทำไม
ไอโตโทริโก
เหี้ย
โคน
โดนโทษ บังครับ แม่งล่วงไปเลยเหี้ย
เออกูไปเห็นโอบาเกะเกมหนึ่งว่าจะเอาให้ทัตตี้ดูแต่กูจำชื่อเกมไม่ได้เลยเฮีย หา
อะไรเกมเอโรเกะเหรอ
เฮ้ย
อะไรเอโรเกะกูเกมไปเล่นคนเดียว
ไม่เอาโพดไม่เอาโพดโนฮอนนี่
แหวผมไปเล่นกับไอ้
เออด่ามาเลยด่ามาเลยด่ามาเลยเออด่ามาเลยด่ามาเลย
เอ้ยเป็นไรอะไร
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ต้องทอดดีมากเลยแต่ทัดดี้เขาออกมาปกป้องหรอก
ความคิดของคนหัวสี่เหลี่ยมจะไม่ถูกนับ
มาเลย
พอเราชาวเหลี่ยม ไม่เท่าเทียมกับคนชาวคม
พวกมึงมันเหลี่ยมอ่ะพวกมันเหลี่ยมจัดอ่ะ
ได้วะไม่ได้โอเคกูแดกแล้ว
ไม่เรียนหรอพี่ผมมาวงลี
เฮ้ย
ก็เนี่ยพวกเขาอยากเล่นต่อกับมึง
ให้กูตายที
บอกจะเข้าเกมอยู่เนี่ย
เฮียพี่เกมพี่โหลดไม่เลย
เทอร่าคลาสสิกซีกูละเกียดคำนี้
กูเกลียดคำ
เทอร่าฟอร์มา
เกลียดคำว่าคลาสสิก
เอาคำว่าคลาสสิกมาหลอกขาย
โอ้พี่คลาสสิก
เราลอด
อันนั้น basic
โดนคำว่าคลาสสิกล่อซื้อ
ดวนจะไปเท่าไหร่แล้วครับว่าคลาสสิก
เนี่ยทัตตี้แล็กนอล็อกเซิร์ฟคลาสสิก
เว้ย
เฮ้ย
โมโหเลยพูดเกมต้องห้าม
วันนั้นจะมานะ
อย่านะมาร์ค ขอร้องอย่าพูดชื่อนั้น
บ้าเอ้ยกูจะตบปากตัวเอง
ขอพื้นที่หน่อยให้พี่หน่อย
ไอ้เหี้ยผมมันใจเองงี้เลยตัด
อยู่แล้ว
โลภอ่ะเมื่อกี้
โดนไม่โดนเต็มๆเมื่อกี้ เชี่ย
นี่ไงโดนเต็ม
แต่เซิร์ฟคลาสสิกกูอาจจะไม่โดนแฮ็กก็ได้ดาบพลาด
ลองดูดิ
มองโลกแง่ดี
ใจ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ใจ
แล้วมึงเอาของเติมคลาสสิกมึงไปขายด้วยว่ามึงได้เอาตังค์
กูเอาไปขายด้วยว่าเพิ่งนึกได้
เอาไอ้เหี้ย
แต่
เฮียต้องบอกพี่
เฮ้ยเหี้ยติดโล่ไอ้สัตว์
ไอ้เลเวล80ยังอยู่
อู้เฉียวขาไปนิดเดียว
อ๋อนี่ไงโอ้ไปเจอแล้วเหี้ยกว่าจะหาเจอไอ้สัตว์นี่เลยทับตี้เกมมึง
อ้าว
อย่างนี้
นี่เลยโมบาเกะของทัตตี้
เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแม่งบัง
สัตว์ลิงด้านบนตะแกบ
ลิงตะเกียบ
แกบแปะอะไรแปะเหี้ยอะไร
เกมไม่ดีไอ้ดิสโก้
นิโกอีไลเซียม เกม RPG
เกมตะแกบอีกแล้ว
เขาว่ากัน
มึงยิงไอ้เหี้ยกูก็ยิงไม่โดนเหมือนกันไปว่ามันไม่ได้
เดี๋ยวมึงไม่เห็นไปอีกรอบแม่งเลยสัตว์
เอาว่ะทีมมันได้เปรียบว่ะ
ใช่ครับกำลังได้เปรียบละกำลังได้เปรียบละ
เออเล่นเป็นลิง
แม่
ล็อกแมน
ล็อกแมนมังงะตามเล่มจบมาตังเอ็ก
โอ้
ต้องสั่งแล้วเว้ยเอ็ม
อยู่ดีกูเจอของแร
ไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งปิงนี่หว่า
ของค่ายปงกฎซะด้วย
เดี๋ยวงานหนังสือก็มีขายแหละ
เออเนี่ยมึงซื้อหนังสือต้องแมนเอ็กซี่มาอ่านเอาว่ะ
จีบีโตเตเต้
ไอไซสตอรี่อาเรียอาควาก็มีโอ้ ความ
โอ้กูจะแตกกูจะแตกรอด
ความหลัง สุดยอดอนิเมะแห่งยุคสมัยไอสัตว์อาเรีย
มึงซื้อมังงะต้องแมนเอ็กซี่มาอ่านเอาว่ะ
อะไรนะพี่ฟิกซี่
ต้องแมนเอ็กซี่
โนฟิกซี่
ไปเหี้ย
นี่ไง
โอ้ชูก้าชูก้าลูน
ภาพ art ดีนะแต่ไอ้เหี้ยน่าเบื่อไปหน่อยวะ
แต่ว่ากูยังไม่
ไม่รู้เผื่อทัดดี้มันชอบ
กูชอบตูนกูดูได้ทั้งวันนะ
อ๋อไอ้เฮียเล่นแบบนี้ไอ้สัตว์
เล่นเหมือนเกมบาวดัสอะ
โอ้ยอย่าบังไอ้เหี้ย
เออ เกมแบบนี้แหละไอ้เฮีย
นั่นไง
บาวดัสก็เกมที่วาง position แล้วก็ให้เหมือนกับตีไปเรื่อยๆเอง
ไอ้เฮียมึงไปกู้ระเบิดก่อนเดี๋ยวแต่มันตามทันหรอก
อ๋ออ๋อ
ไม่ต้องหรอก
Auto Chess
เออคือว่านั่น
Auto Chess เฮ้ยได้แล้วทัดดี้มึงเคยเล่นแต่บอทยังไงอันเดอร์ลอด
มีคน
อันไหน
เปิด
อัน อันเดอร์ลอดว่ะ
ตุ๊ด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 
โอ้ยปืนยิงไม่ทัน
มึงน่าจะเอาฟันมึงน่าจะเข้าไปฟันเลยเฮียไม่น่าไปเอาปืนไปยิงเลย
ไม่เอาปืนยิงเลยเหี้ยปืนแม่ง กระหลงกง
ปืนแม่งยังกากเลยเฮีย
เสือก เสือก
มีข่าวเรื่องว่า
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอกคนอย่างกูอะ
Xbox จะค่ายเกมที่ Xbox จะซื้อค่ายต่อไปเป็นเกมญี่ปุ่นว่ะ ค่ายเกมญี่ปุ่น
เออดีละซื้อๆเลยเฮียปล่อยโซนี่มัน
เห็นว่า
ขายค่ายฝรั่งไปเรื่อย
เขาเต็งไว้สองค่ายก็คือเซกากับบันไดแนมโค
เรียบร้อย
ๆมึงพูดถึงเฮียอะไรเนี่ย
เซกาพอเข้าใจแต่บันไดนี่ <laughs> มันจะขายเลย
ไอตัวอย่างไอบีดมาลาวาทัดเดย์
บีบอีกแล้ว
บิดเทพมอนะ
บีบมึงอะ รหัสมอส ไม่โดน
เชี่ยไหม
นี่ก็ได้เฮ้ยอาจจะจ๋า ชัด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 เออ อยู่ตัวอย่างรวดเร็วเอ้าไม่โดนไอ้เหี้ย ลงเลยสั่งยามาคอนขึ้นมา ให้เป็นเจ้าเวหาทั่วฟ้าดารากับคาล่มลือล่ำเก่าขาน ไม่โดนว่ะชิบหายละ ยามาพร้อมแตงแน่นอน
ได้เอ็มมาแล้วเนี่ยภาค
ไปรอบสุดท้ายมึงนานจังวะ
รถทางมันรอบใหม่แล้ว
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด สุดท้ายครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ยตายหมดแล้วสวยครับ
เย้รอบนี้ใสๆว่ะ
เอ้ยนี่ไง มาเอ็มมาแล้วเนี่ย
สวย
เออเดี๋ยวกูบอกเอ็มเฉยว่ากูหลบมาบูมี่ก่อนนอนดีกว่า
อะไรนะ
เฮ้ยแม่อยากเครียดก่อนนอนก็ไม่บอก อย่าลงแรงเชียวนะเบิร์กเล่น
สองแดง
อย่าลงแรงเชียวนะ
แรงไม่ลงหรอกสองคนแม่งแรงไม่ค่อยขึ้นเลย
ออกเกมไม่ได้เล่นด้วย
แรงเล่นคนเดียวเว้ยเล่นคนเดียวจะขึ้นง่าย
ทำไมวะ
คือถ้าเหมือนว่าถ้าเล่นสองคนมันจะไปเล่นแบบซีรีส์ไม่ได้อะ
อ๋อ ซีรีส์
มันมีซีรีส์แบบ open ก็เล่นแบบหนึ่งแมตช์จบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเล่นแบบ ซีรีส์เนี่ยจะเป็นแบบ นับแต้ม ชนะห้าครบ5ครั้งหรือแพ้ครบ3ครั้งค่อยนับแต้ม
เรียบร้อย
จะขึ้นแรงไวกว่า
ไม่ถึงว่ะ
เฮ้ย ธีมการ์ดใหม่ยูกิเฟี้ยวอ่ะ
ไม่ใช่มันออกมาตั้งแต่ TCG แล้วเหรอพี่โคตีอ่ะ
อ๋อเหรอไม่เคยเห็น
โอ้ยชนแล้วเว้ย
ที่อะไรวะ
มันจะออกมันก็คง
เลย
ออกการ์ดใหม่อ่ะพี่
ธีมจิ้งเหลนอวกาศ
จิ้งเหลนอวกาศ
แต่เทคแม่งก็ใช้ย่อยพี่โดยเฉพาะตัวเวล10อ่ะ
อะไรนะ
เอ้ยแต่เทคแม่งก็ใช่ย่อยอยู่นะพี่
เออใช่ย่อยเหมือนกันนะ
อ๋อ
รู้สึกผมเคยโพสอยู่ผม
แนวออกจากเกมและเอฟเฟกต์ออกผล
อ๋อคือเป็น TCG ที่มาอยู่ใน
ชิบหายแล้วไม่เห็น
ไอ้นี่ใช่ไหมใน OCG
ใช่
ครับ
แตกแน่เลย
เอฟเฟกต์มันเน้นเกี่ยวกับเอา ออกจากเกมแล้วอัญเชิญพิเศษอินโค
แตกเอ้ยยัง จุกไว้จุก
ติออฟเดอะดีบิยอน พิทจูเนอร์นอนจูเนอร์ออริจินอลการ์ดนี้จะเท่ากับ500
โอ้ยแตกทีสัตว์เลย แย่
พออีกฝั่งจะทำเหี้ยอะไรเอ็กซ์โคเป็นตัวที่แล้วหลัก
ในเบสออบาแอคเฟลติงโค
เชียร์ยายเลย
มันเล่นเป็นเอนจินน้ำก็ได้เลยอ๋อโอเคเอนจินปลา
OCG ไม่จะออกเป็นการ์ดใหม่เลยพี่
โอ้ปลาหมึกอวกาศไอ้เหี้ยน่ารักดีว่ะ เออมันอ๋อมันเทคแบบแบรนด์เน้นสเปรย์โอเคมันเป็นเอนจินเน้นสเปรย์เอ้ยก็น่าใช้ได้อยู่นะอยู่ใน OCG แต่ไม่รู้จักก็ไม่น่าจะเป็นได้
ไปเพื่อน
OCG กับอะไรก็ออก
แต่ว่ามันก็
โอ้ยชนได้ก่อน
เนี่ยขวานสิ่งที่มันกำลังจะออกแบบ เทคเมื่อไหร่ความชิบหายมาไม่เลือนน่ะ
โอ้เกมระเบิดแน่
ไปต่อ
นึกออกแล้วเล่นกับอะไรเล่นกับไอ้นี่ไงนะบอไอ้เล่นกับไอ้ปลานรกอ่ะไอ้ปลาโบราณอ่ะ
ใช่พี่
ปลามิ
เฮ้ยน่าสนใจอยู่แต่ว่าถ้าจะเล่นก็คือ Master Duel เท่านั้น ถึงจะเริ่มจะ work
แบ่งไม่เล่าจริงหรอ
ในการจริงได้
ไม่น่าเลย
เกียดเล่า
เลยย่อๆก็ได้พี่
เกียดเล่ายาว
ไม่เยอะ
เดี๋ยวเมา
เนี่ย PM ทำหน้าไอ้เฮียเนี่ยไว้นะพี่จริง
ๆ ว่าละ
วัยรุ่นวัยรุ่นกษัตริยา
ใครๆก็ชอบ
เฮียเด็กไม่เฮียจริงรอบนี้
โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด
พี่จำหน้าเฮียนี่แล้วจำไว้ว่าจะเจออีก3 เดือนพี่
3 เดือนว่ะ
มันมีสิ่งที่เรียกว่า emergency ban list ไหม <laughs> เกมเนี้ย ว่าไม่ได้
เออ มันก็ควรมีนะพี่
ว่าเดี๋ยวคงมีแหละ
ไอ้เฮียเป็นดิวเนี่ยตัวดีเลยพี่
กูค่อนข้างคิดในใจว่าไอ้คนคิดการ์ดแบบนี้นี่มันไปปมด้อยอะไรหรือเปล่า <laughs> แบบ เล่นการ์ดไม่เก่งเลยตีมกูไม่เก่งสักทีวะเลยออกอะไรอย่างนี้อะไรมาเนี่ย
ด้อยอะไรวะ
พี่ไปโดน กดแม่ง
เฮีย ผมว่าแบนรอบหน้ามีสองใบที่น่าโดนมากสุดอะคือไอ้นี่พี่ ยูนิคอร์นกับเฟนดิวอะ
ไปเลย
ไอ้เชี่ยไม่โดน
อ่า
เอ้ยมาร์ค
มันทำ speed 7 easy เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้เราสามารถตั้ง
ไม่ใช่ speed 7 อะพี่มันเป็นใบเปิดที่เฮี้ย
auto ให้อาหารสัตว์ได้ด้วยเหรอวะ
ตู้
มากอะโดยเฉพาะยูนิคอร์นรอบเนี้ย
อะไรนะมิ
อืม
เราสามารถตั้ง auto ให้อาหารสัตว์ได้ด้วยเนี่ย
คืออยากเปิดเวทสเปรย์เด็กอะ
เอายืนนิ่งทำไมอะเอา
เดี๋ยวให้เขาพูดก่อนนะโบไม่เป็นไร
โอเค
พูดก่อนเลยพูดก่อนเลย
เฮีย
เราสามารถตั้ง auto ให้อาหารสัตว์ได้ด้วยเหรอวะ
ไอ้สองไม่พูด
ผมให้ราคาไปที่นี่สูงมาก
อ๋อ engine ใหม่
มันไม่ใช่เป็น engine อะโคตรโกงเลยใบนี้
เห็นเขาบอกออกใหม่นี่คือมันดีหมดเลยใช่ไหมไอ้เหี้ยโดยเฉพาะการตัดยา
ใช่
ครับ
ผมให้ดีผมให้สองอีกใบนึงก็เออะไรครับเออะไร
สวย
อะไรฮาส
ไอ้ใบนี้ไอ้ใบนี้
ไม่ไรฮะคือเป็นตัวลูกมันพี่
คล้ายๆใบกับดักเมื่อวานถ้าจำไม่ผิด
อ๋อสี่ดาว
ใช่พี่สี่ดาวไม่ก็โกงพอกัน
อุ้ยเหี้ยแม่งข้างล่างไม่เห็น
มันฟรีสเปรย์แล้วก็ move อีกฝั่งด้วยป่ะโม่เด็กอีกฝั่งเหี้ยพระเจ้า
มัน move ใน turn เราพี่ ประเด็นคือมัน move ใน turn เราอะ
อ๋อ อ่า
เนี่ยไอ้สองใบนี้ให้ราคาสูงมาก เอ็กซี7 ดาวผมว่ายังถือว่ารับได้อยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้ไรฮาร์ดนี่แม่งเหี้ยจริง
ไอ้เหี้ย
แลนฮาร์ด
announcer กูเป็นเสียงแจมแล้วแม่ง
มันไม่มีข้อเสียเลยอ่ะไอ้ไรฮาร์ดอ่ะ
เออ ใช่พี่
ไม่มีข้อเสียเลยอ่ะมัน perfect มากอ่ะ
โหลดเร็ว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 ขอนิดนึงขอนิดนึง
และเรียกมาคือแม่งเจ็ดด้วย
เร็ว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 
<laughs> แม่งไม่ทำ
เออ
speed ได้ด้วย
ไม่ทันว่ะ สุดยอด
แย่แย่แย่ แกออกการ์ดไปที่คนก็มาเล่นกับเด็กเดียวกัน
เท่
ใช่ไงพี่
และที่เขา ทำเคียร่าราเมนมาเพื่ออะไร
โอ้ยโอ้ยฝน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 
คือที่อะไรฮะเนี่ย ไม่ทำไอ้เคียนี่มีประโยชน์ขึ้นมาโคตรสูงเลย
ฝนรุนแรงมาก
อ่า
เท่
ไอ้เคียเทคสองมันโคตรเก่งอะพี่ ชีซีหนึ่งตัวสเปซ